Time to play the game!
กราบสวัสดีนะทุกคนนะครับผม วันนี้ผมมานั่งกับพี่ครับ วันนี้ผมก็มาคลองเล็กๆครับเป็นแหน เต็มเลยนะครับผมว่าจะใช้กบยางเดินดู ก็ ประมาณชั่วโมงนึงตีเล่นประมาณชั่วโมงนึง ไปกลับบ้านและมีเวลาหน่อยเดียวนะครับผม โอเค ไปดูกันว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับผม จะเดินไปท้ายคลองเลยนะครับ เพราะเวลามีน้อยนะครับผม ออกมาแป๊บนึง เหวี่ยงเบ็ดก็พอใจแล้ว กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้วอุ้ยสัตว์หลุด อุ้ย นี่ตัวโคตรใหญ่ ทำไมวัดไม่อยู่วะ ขนาดส่งแล้วนะ สุดซอยอะ สุดซอยมักมีตัว นี่ไงสุดซอย อมไป อมไปอมไป แล้วสุดซอยมักมีตัว พลาดตัวใหญ่ เฮ้ยแต่ตัวนี้ไซส์ก็สวยอยู่ ใช้ได้อยู่ กบยางแก้คันสีเขียว เขาไม่ได้จ่ายนะครับผม ของเขาดี อ้วนเลยตัวนี้พลาดตัวใหญ่ไปโอ้โหเสียดาย เฮ้ยเดี๋ยวลองดูน่าจะมีหลายตัวนะครับ เดี๋ยวปล่อย ตรงนู้นไปก่อนนะครับเราตีตรงนี้ต่อ กัดแล้วนะครับ โดนไหมนะ โดนไปอีกตัวหนึ่ง นี่ครับ ไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ทะลุบนหมดสิทธิ์หลุดครับ หาตัวต่อไปกัน อุ้ยกัดแล้ว โอ้ย แต้มที่3โอ้ยตัวนี้ใหญ่กว่ามาหน่อยนะ เฮ้ยเท่ากันแล้ว เฮ้ย คือจาก ที่ได้ตัวตรงนั้นครับผมเตไปพักใหญ่เลยนะครับก็ ไม่ได้ ไม่มีกัดเลยนะครับ ก็ได้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง นี่ครับผม กบยางแก้คันอีกตามเคย โอเค เดี๋ยวต้องลองตีดูอีกสักพักก่อนนะว่ามันจะมีตัวอีกว่าโอเคครับผลประกอบการวันนี้ก็ หลุด ปูใหญ่ไปตัวหนึ่งนะครับผมก็ได้รางวัลปลอบใจมา3แต้มนะครับ ก็หมดเวลาแล้ว ถ้าชอบก็ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ก็สำหรับเย็นนี้ครับก็ขอ ลา ท่านผู้ชมไปก่อน กราบสวัสดีครับผม